วันนี้มะนาจะมาพาช้างนะคะ ช้างป่ากลับเข้าไปอยู่ในกระถางที่บ้านนะ เพราะว่าเนี่ยจากที่ทำคลิปไปนะคะ เมื่อตอนก่อนหน้านี้ที่เราเจอช้างป่า มาอยู่ตรงนี้โดยที่เขาไหลมาเป็นไหลยังไงก็ไม่แน่ใจ เพราะว่ามะนากวาดใบไม้แล้วก็มาทิ้งไว้แถวๆตรงข้างๆบ้านนะคะ แล้วก็ น้องช้างแกก็มาเติบโตอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นช้างป่าด่างนะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะใบเขาจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยเริ่มเติบโตสวยงาม แล้วฟอร์มเริ่มจะได้อยู่ เพราะว่าเห็นเขาแตกหน่อแตกกอออกมาแล้วด้วย เดี๋ยวมันน่าจะย้ายไปอยู่ในกระถางนะคะ แล้วก็เรามาพาช้างกลับบ้านกันดีกว่านะคะ วันนี้มะนาวไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องนะคะ เพราะว่าพอดีว่าลืมที่ต่างจังหวัดนะ ก็เลยขออนุญาตนะคะ ภาพอาจจะสั่นไปบ้างนะคะ ก็ขออภัยเพื่อนๆด้วย นี่ค่ะ ลักษณะรากเขา จะเป็นเหมือนเง่ากระชายเลยนะ ตรงส่วนนี้เดี๋ยวมะนาวจะไม่ยุ่งอะไรกับเขานะคะ เผื่อว่าอนาคตเขาจะเติบโตได้ใหม่นะ เพราะว่าคิดว่าเขาน่าจะโตได้จากสิ่งนี้นะคะ ตอนนั้นมันน่าจะเป็นเง่าตรงนี้แหละที่ว่าเรากวาดมาแล้วเขาก็มาเติบโต อันนี้ก็ปิดเขาไปก่อน เดี๋ยวเรามาดูตรงส่วนนี้ว่าเราจะเอาออกไปได้ยังไงบ้าง เดี๋ยวลองใช้นิ้ว ลองเอานิ้วลองไล่ลากดูอะ อะไรลูก โอ้ย เรารู้แล้ว เขาน่าจะมีเป็น เนี่ย เป็นเหมือน เง่าอยู่ตรงนี้ ต้นเล็กหลุดง่ายนะคะ เดี๋ยวตัดต้นเล็กไปก่อน แต่ว่าจะเหลือเง่าตรงนี้ไว้นะ มันอาจจะทิ้งเง่าเขาไว้ส่วนหนึ่งไว้อยู่ตรงนี้นะคะ เผื่ออนาคตเขาจะเติบโตให้เราได้อีกนะคะ ตัด เอาแบบง่ายๆนี่แหละ ปุ๊บ นี่ ออกมาแล้ว ต้นเล็ก ไปดูต้นใหญ่ก่อน เง่าอันนี้เหมือนกัน ต้นใหญ่คือเง่าอันนี้ แล้วก็ เขามีส่วนของรากเขา แล้วก็เง่าเขาตรงนี้เอาไงดีเนาะ ตัดตรงนี้ดีกว่า ตัดส่วนหนึ่งให้เขาเหลือไว้ส่วนหนึ่งนะคะ ลอง เชื่อว่าเขาจะต้องเติบโตได้อีก ทิ้งส่วนที่เป็นรากแล้วก็เง่าตรงนี้ไว้ส่วนหนึ่ง ตัดแล้วนะ ว้าว นี่หลุดออกมาแล้ว เนี่ยค่ะ เป็นส่วนที่เขาน่าจะแบบว่าเรากวาดมาทิ้งที่เป็นลักษณะแบบนี้ พอเขามาอยู่ในสภาพพื้นดินที่มันมีความชื้น คือตรงนี้เป็นใต้ต้นไม้อะ เขาน่าจะได้รับความชื้นแล้วบวกกับเนี่ย มีแบบ กาบมะพร้าวเดิมๆเหลืออยู่เนาะ ก็เลยทำให้เขาแบบ สามารถเติบโตได้ มันอาจจะทิ้งเอาไว้ตรงนี้นะ เอาใบไม้สุ่มๆไว้ เผื่อเขามีโอกาสเติบโตได้อีก อันนี้มารอลุ้นในอนาคต ทำลืมๆไป เดี๋ยวเผื่อน้องช้างโขลงใหม่จะกลับมา เดี๋ยวเราเอาน้องช้างสองต้นนี้นะคะ ไปลงกระถางปลูกกันดีกว่าค่ะวัสดุปลูกเป็นแบบง่ายๆนะคะ
ขอเตรียมวัสดุ
ก็จะเป็นกากมะพร้าวผสมใบก้ามปูหมักนะคะ ก็คืออย่างละส่วนก็คือเท่าๆกันเลยนะ แล้วก็จะเอาน้องช้างลงปลูกเลยนะคะ นี่ วางไปเลย เติมขุยมะพร้าวปิดหน้าไว้หน่อยนะ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วหนึ่งกระถางนะคะ เสร็จแล้วสองกระถาง ปลูกน้องช้างนะคะ จับลงกระถางเรียบร้อยแล้ว ก็หวังว่าน้องจะเจริญเติบโตสวยงามนะคะ ไม้ชนิดนี้นะคะ ไม่ชอบแดดนะ ชอบที่ร่มรำไรชื้นหน่อยๆน่าจะเติบโตได้ดีนะคะ วันนี้ภาพอาจจะมีการสั่นไปบ้างนะคะ เพราะว่าไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องนะ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้า พบกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ